การพัฒนาเกษตรกรรมข้าวให้มีความยั่งยืน เป็นสิ่งสำคัญต่อความมั่นคงทางอาหารและเศรษฐกิจ เทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์ AI มีบทบาทสำคัญในการช่วยเกษตรกรเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะ AI ประเภท LLM Large Language Model ซึ่งเป็นโมเดลปัญญาประดิษฐ์ที่ผ่านการฝึกอบรมด้วยข้อมูลจำนวนมหาศาล สามารถประมวลผลและเข้าใจภาษาธรรมชาติได้อย่างลึกซึ้ง โมเดล LLM ถูกนำมาใช้ในระบบแชทบอทเพื่อให้สามารถโต้ตอบ และให้คำแนะนำกับผู้ใช้งานได้อย่างเป็นธรรมชาติ แชทบอทที่ขับเคลื่อนด้วย Large Language Model สามารถช่วยสนับสนุนเกษตรกรในการตัดสินใจ ผ่านการประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่ วิเคราะห์แนวโน้ม และให้คำตอบตามข้อมูลที่ได้รับการฝึกมา นอกจากนี้ยังสามารถพัฒนาให้สามารถเรียนรู้จากข้อมูลใหม่ๆ และปรับปรุงความแม่นยำของคำแนะนำได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้เป็นเครื่องมือสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพและความยั่งยืนในการเกษตร การวางแผนการปลูกข้าว AI สามารถสรุปข้อมูลปฏิทินการปลูกข้าวสำหรับแต่ละพันธุ์ข้าว ให้คำแนะนำเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เหมาะสมในการปลูกข้าวในแต่ละพื้นที่ โดยอิงจากสภาพอากาศ และปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม แชทบอทสำหรับเกษตรกร เกษตรกรสามารถสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกข้าว เช่น การดูแลพืช การให้ปุ๋ย หรือการรับมือกับศัตรูพืช ด้วยข้อมูลองค์ความรู้เรื่องข้าวของกรมการข้าว แชทบอทสามารถเรียนรู้และพัฒนาให้ตอบคำถามได้อย่างแม่นยำมากขึ้นตามข้อมูลที่ได้รับการฝึก ประโยชน์ของการใช้ AI เพิ่มผลผลิต เกษตรกรสามารถจัดการทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดต้นทุน ลดการใช้ปุ๋ยสารเคมีและแรงงานที่ไม่จำเป็น รักษาสิ่งแวดล้อม ลดสารเคมีตกค้างในดินและน้ำ เพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูล เกษตรกรสามารถเข้าถึงข้อมูลและคำแนะนำได้ตลอดเวลา